มือทำอะไรครับ กินข้าวดีกว่าไป
ที่ไหนเหรอ
อยู่ร้านอาหารชื่อ Maria Garden ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อยู่ราชพฤกษ์
แต่มี
ขอบคุณค่ะ
พี่เข้ามา กางร่มให้นะครับ ไป
เด็กๆชอบที่นี่ เพราะว่ามีมีให้อาหารปลา
ทำไมอ่ะ อ๋อ มีให้อาหารปลา มีเครื่องเล่น
มีห้องเล่นลูกบอล
นี่บรรยากาศ อลังอยู่นะ
นี่ อ่า ดูบรรยากาศ
ความอลังของร้านอาหาร Maria Garden Restaurant
มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ทฝั่งนู้นจะเป็น อ่าประเภทอาหาร
อุ้ย มีปลาคาร์ฟเต็มเลย
ซ่า น่านน่านปลาเห็นเต็มเลย
ปลาคาร์ฟ
ตัวใหญ่
ปลาอะไรสุภาพ
ๆปลาปลาคาร์ฟ
<laughs> เอาไป ดีครับ
ได้แล้วค่ะ
ทิพวรรณทีสามเก้า ใช่ไหม
เอาเหรอ
เขียนไว้อยู่เนี่ย
เหรอ
ขนมน่ากินนะ คนนะคะ ขนมน่ากินจัง ต้องลองสักหน่อย ขนมน่ากินเนาะอยากกินขนม เอาไปอยู่ไหนอะ ได้ข่าวว่าจองห้องคาราโอเกะไว้พูดจริงพูดเล่น <laughs> พูดเล่นใช่ไหม
เราห้องธรรมดา แต่แบบว่าเอาหน้าหน้าห้องนี้ไง
อ๋อก็จองที่ธรรมดา
มองเห็น
เนี่ยเหรอ
ใช่
เด็กสนุกเลย นี่โต๊ะยาวเลย
อ่า ใช่ใช่
โต๊ะยาว
ใช่ค่ะใช่
อ่ะนั่งเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านั่งเลยจ้ะ อ่ะ เมนูใหญ่มาก
ทำไมลูก
กินอะไรดี
ฮะ ไออายังไม่มา
คิดเป็นไรเหรอครับ ที่อยากเจอไกอาไง
ใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
สั่งอะไรไปนะเมื่อกี้
อ๋อสั่งห้อง โกจิมีกับดิฟอายย่าง
เออ
อืม
มีพวกอะไรนะพาสต้าลาซานญ่าไหมเหมือนเคยเห็นมีปะ
มี
นี่ไงพิซซ่าพาสต้า
เออ พิซซ่า
รถกินนู้นกินนี่คนนี้นิดคนนี้หน่อยแย่งคนนี้กินนี่หน่อย
เอาลาซานญ่าเนื้อที่หนึ่งครับ
เราแรกนี่ขอบด้วยเลยครับ
อารมณ์ประมาณเหมือนเส้นใหญ่แล้วก็มีชีส
เอาเท่านี้ก่อนไหม หรือว่าสั่งให้พี่กันเลย
ได้ สั่งเลยข้าวมันกุ้งที่หนึ่งครับ ข้าวมันกุ้งครับ
ทอดมันกุ้งค่ะ
ครับ พี่กันอยากกินอะไรอ่ะ
พี่กันเหรอ
อืม
ต้มยำกุ้งไง
เอาต้มยำกุ้งน้ำใสที่หนึ่งครับ
น้ำใส หม้อไฟ
กุ้งแชบ๊วยครับ
อ่า ข้าวผัดไงเขาให้ไก่อากินข้าวผัด
เออข้าวผัดนะ ข้าวผัดมีกุ้งหรือปูอะ
เอาข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งครับจานเล็กเหรอ
จานเล็กก่อน
จานเล็กก่อน
อ่า
ต้มยำกุ้งก็เป็นที่เล็กนะคะ
ไม่ค่ะ ต้มยำกุ้งเอาหม้อไฟค่ะ ค่ะ
มีไฟกลางและไฟใหญ่ ไซส์ M M ก็หม้อไฟ
เอาไซส์กลางไหม กลางก่อนไหม
กลางก่อนก็ได้ค่ะ
อืมโอเค
อ่า เท่านี้ก่อนนะคะ
อันนี้ก่อน
เครื่องดื่มก็เป็น
อ่ะ
ที
ต้มยำน่ากินมาก
ก็สบายแล้ว
เห็ดฟางนี่ไม่ค่อยเจอนะนานๆเจอทีชิมซะหน่อยชิมต้มยำจ้าอยากกินไหม
เต้ห้องเต้มาแล้วห้องเต้มาแล้ว
ชิมหน่อยดิ
ห้องเต้มาห้องเต้มาแล้ว
อืมต้มยำดีมีความแบบคล้ายๆแหลมอยู่จิ๊ดจ๊าดกุ้ง
พริกไทยด้วยนะ
อ่าตักแบ่งจานนี่อะไรจ้าแนะนำด้วย
โกยซีหมี่ฮ่องเต้ค่ะ
เฮ้ยน่ากินจัง
อร่อยนะ
กล้าชิมเลย
คล้ายๆราดหน้าเนาะ
อืม อร่อย
ลองชิมแม่ก็กินทุกสูตร
โกยซีหมี่
ฮ่องเต้ ทำไมต้องฮ่องเต้
ลองเตะกิน
มีปู
มีปูด้วยรสชาติดีไม่ต้องปรุงเลย
โอ้ย
อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเลยนะ
อืม
โอ้ย
มีกุ้งมีปู
แล้วนี่คนนี้คนนี้
ข้าวผัดต่อ
นี่คืออะไรอย่างมัน
ข้าวข้าวซุยน่ากินอ่ะข้าวผัดหอมหอมกระทะผัดดี
อย่าง
ผัดดีนะ
ข้าวซุยไม่แห้งเฮ้ย
ว่า
มาลาซานญ่าต่อ
กินก่อนเป็นลาเป็นเป็นโควิดนะการแอร์
ชิมลาซานญ่าลาซานญ่าให้ได้
มันยากเหรอ
อืมอร่อยตามมาตรฐานลาซานญ่า
ไม่ทำอาหารเก่งนะ
มาลืมถ่ายมากินเลยจ้าข้าวมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งนะคะ ราดหัวเจีย
เมื่อกี้ชิมไปแล้วอร่อย
อร่อยไหม
เอาอะไรกว่าซื้อไปกินที่บ้านเยอะเลย
อืม อะไรก็แล้วแต่กินที่ร้านมันจะอร่อย
อ่า อร่อยแจ้ เนื้อย่างจิ้มแจ่วมาชิม อันนี้แบบสุกแบบไหนจ๊ะ
Well done ค่ะ
แบบ well done นะจ๊ะ จริงชอบ medium อืมนิ่ม เนื้อนิ่ม
อร่อยนะ
นิ่มเลย ขนาด well done ยังนิ่มเลย
เวลาใครมาทานที่นี่จะแนะนำเมนูนี้ ทุกคนชอบ
อืม ใครมาเหรอ
น้าต้อม
เออมีคนมา มาแล้วจ้า นี่ไงเก้าอี้เด็ก มาเดินมา สวัสดีครับ
โอเคสวัสดี
แกสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอามานั่งมา แกไปเล่นได้ปะ ไปหน่อย
ห้ามห้ามแกล้งน้องนะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูปลาปลาข้างนอกก็ได้
ไม่ไม่กินเลย
เช็ดแอลกอฮอล์ อืม
นั่งไหนนั่งเนี่ย
ใช่ แม่ซื้อ Texas chicken มาให้ไกอา แล้วก็เอาองุ่น หั่นมาให้
โอเคองุ่นไหน องุ่นอันนี้ลองดูนะองุ่นดำองุ่นแดงไอ้องุ่นดำแต่มัดแคทไอ้
องุ่นชัยมัสแคท
ไอ้ไอ้ไอ้องุ่นนิ้วอะชอบกิน แต่องุ่นแดงไม่ค่อย
แกกินอะไร
กินข้าวผัดไปก่อน
แกแกชอบกินไหมข้าวผัด อ่า
อ่าเมื่อกี้ทำไมปัดสี
อร่อยจ้า เอาหยิบเองเลย
สั่งเพิ่มป่ะ ยังไม่สั่งเหรอ
อันนี้คือเมนูของไกอาจ้า
ไออาต้อง
สั่งมาจากที่อื่น
Texas chicken เอาไหมอากุงแป้งแป้ง
แป้งมา
เอาไหม
ก็นอนคนนี้ไงคนนี้
อากุงเอาไหมแป้งแป้ง
เอาแป้ง
เออ
แป้ง
ไม่ไม่หมดอ่ะ
ไม่ต้องเอา
เออ
อ่ะให้แกอากินก่อน อ่าหั่น คุณยายก็จะเตรียมอาหารให้แกอานะจ๊ะ เป็นการเลาะหนังออก กินแต่เนื้อใช่ไหม
หนังคนได้บ้าง
เอาคนได้บ้าง
กรุบกริบ
คุณรวมจะคุณรวมป้อนสิ
ไก่ทอดอ่ะไม่กินเหรอ
ไม่ไว้ใจน้องไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
งาครับ
ไม่ไว้ใจไม่รู้ใคร ไม่ไว้ใจ
เราก็เจอกันทุกอาทิตย์เนี่ยนะ
ตอนนี้เขากำลังออกแรงอยู่
เราก็เจอกันทุกอาทิตย์นะนะ
เอาไหมมันใหญ่นะเห็นไหมเห็นไหม
ใหญ่ไปเหรอกัน
อืมแต่ตรงนี้
อ่ะป้อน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 ทีป้อนทีจะป้อนทีป้อนทีป้อนหน่อยป้อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคน
นี่นี่ป้อนสักชิ้นเล็กชิ้นเล็กๆก็ได้ ไปแล้ว
เดี๋ยวช้อน contaminate
ไม่เอา
ตัดอันนี้ให้เขาก่อน
เอาไก่อ่ะ
นะ
กินป่ะ เอาต้องพ่อป้อนไปกินนะ
เอาไม่ต้องขยับแก้วนะคะ เทน้ำเลยค่ะ
เด็กสามคน
กินใหญ่เลย กินเลยจ้า พิซซ่า เยิ้มเลย มาชิมบ้าง <laughs> มาชิมบ้าง
นั่นเหรอ
นี่สไลด์ของพิซซ่า อืม
หัวเราะหรือร้องไห้ครับ หัวเราะหรือร้องไห้ครับ หัวเราะแน่
อร่อยดีชีสชีส หน้าอะไรอ่ะ กินหน้าอะไร
อ้าว มามามา
ชีสล้วน
ก้ากินถูกพอพิซซ่าไม่กินอย่างเงี้ย
หน้าฟ้าชีส
ก้าต้องกินอย่างเงี้ย
กันกัน
ขอหลอดขอหลอด
ได้แล้วได้แล้ว
พิซซ่าก็ต้องกินอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่เคยเห็นป่ะมันต้องม้วนอย่างเงี้ย
นี่ได้แล้ว กินอะไรจ้า
พิซซ่า พิซซ่าหน้าชีส
อยากกินพิซซ่าจ้า
ห้องน้ำเหรอนะ
อ่ะกินสิ
ห้องน้ำผมเข้าไปแล้ว
เอาวะ เอาวะ อ้าปากก่อน
ไกอา ไกอากินด้วยกันนะ ไกอางั้ม
วุ่นวายมาก เด็กมาแล้ว
พูดเลยคุณยาย
วุ่นวายมากจ้า เด็กมาแล้วจ้า
คุณยายที่ที่จะพูดด้วยนี่เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่ อ่า วันนี้มากิน วันเกิดลุงหมี มากินวันเกิดลุงหมีกัน สามกรกฎาคม
เป็นด้วยเหรอ
แต่วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคม
พึ่งอร่อยนะ น่ารักแต่น้ำผึ้งอร่อยนะ
เพราะว่าสามไม่ว่างนะคะ
ม้วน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 
น้ำผึ้งน้ำผึ้งนะ
มา
ม้วนม้วนเดี๋ยวไม่หก
มาพร้อมหน้าพร้อมตา
เอาน้ำผึ้งไหมน้ำผึ้งอร่อยอ่ะ
ขาดแต่ แอน เสียดายแอนไม่ได้มา แอนไปเสรีรักษ์ เดี๋ยววันหลังนัดใหม่ ไออาไออาอิ่มยังครับ จะเอา
เอาเอาจานมา
นี่
มันกินขนมอะไรเนี่ย
ไกอาเอาพิซซ่าเหรอครับ
จับม้วนนี้จับม้วนนี้
มันกินขนมอยู่นะ
จับนี้จับม้วนนี้
ไกอาเอาพิซซ่าเหรออิ่ม
จับม้วนนี้
กันกัน
หรือยัง
จับให้มันม้วนเข้าไป
ตักพิซซ่ามานิดนึงดิ มีเด็กบอกจะเอาพิซซ่า
ไกอาพิซซ่าเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไหนท้องป่องหรือยัง
หมดแล้วพิซซ่าหมดแล้ว
เอาอีกเหรอ
อุ้ยท้องป่องแล้ว
อืม
ท้องป่องแล้วแต่จะเอาพิซซ่า
เฮ้ยจะเอาจริงด้วย ชอบกินน่ะ
ชอบ ใหญ่ไปไหม
เออ
ชอบพิซซ่า
นี่นี่นี่มาจานมา
เอามาก่อนแล้วกัน
เอามาก่อนนิดนึงนิดนึง
ตัดตัดแบ่งตัดแบ่ง
อ่ะ โอ้เด็กๆชอบกันเลยเหรอ
ชอบสิ
เด็กๆชอบกันพิซซ่าหน้าชีส
กินทั้งวันเลย
กินกันใหญ่เลยไกอาก็ชอบ
เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
อ้าวดูไกอากินนะ นี่
แนะนำ
อร่อย
ถ้ามีเด็ก
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
เราเคยกินป่ะ
เยี่ยม
ถ้ามีเด็กให้สั่งไฟชีสเด็ก
เราเคยกินป่ะเคยกินป่ะ
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ชอบกินมาก
อร่อยไหมครับ
วันนี้เหรอ
อร่อยไหม
เด็กชอบกินมากจ้า
เอาทุกคนเลยวะ
อ่ะฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
บอกคุณยายยังบอกเขาเรื่อง เราจะม้วนนี้จับม้วนนี้จับม้วน
เราก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยแต่มันดีนะมันไม่มันมันมัน
ว่ามันคนชอบหรือเชื่อ
ดีนะ
กินเหมือนกันเลยสามคน
สยองขน
เด็กชอบเอ้ยนี่ก็กิน
เอาจริงมันก็ง่ายนะมันก็คือพิซซ่าแต่ชีส
น่ารัก ร้านอาหารนะครับมีพื้นที่ให้เด็กมาเล่นได้ด้วย มาเล่นกัน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ล่างกันนะ
ไอ้อาพี่ที่ถอยเรา
อ่ะ
เข้าไปข้างบนดิมันนอนอะไรอย่างนี้นอนบน
แกอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
สไลเดอร์หรือโดด
ในสไลเดอร์เหรอ เฮ้ย
พร้อมยังแกอ่ะ
เฮ้ย พร้อมไหมเนี่ย
พร้อมไหมแกอ่ะ
อ่ะพร้อมไหม
ไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
เอามือมือมือ
มือทำอะไรครับ
ไปแล้ว
<laughs> ดูไม่ค่อยอยากลงเนี่ย แกหนูไหมครับ วายผู้ใหญ่ลงมาได้เหรอ ผู้ใหญ่ห้ามเล่นเปล่า
ต้องมาดูแกอ่ะ
น้ำบอลเยอะดิ
โดดไม่โยนข้างนอกไม่โยนข้างนอกนะ
เดินระวังหน่อย เดินระวังหน่อยนะ
เอาละ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง
แกอยากเล่นหรือเปล่าเหอะ ดูไม่ค่อยอยากเล่นเลย
โดดไปเล่นจ้ำไหมเนี่ย
จริงๆก็ชอบเล่นนะแต่สุติจะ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 อุ้มลงไง
ดูไม่ค่อยอยากเล่น
แทมโบลีนเออแทมโบลีนไม่มีใครเล่นเลย
เปียชอบไหมครับ
โดดคนเดียว
ถามที่ชอบไหม <laughs>
โดดคนเดียว
หน้าตาแย่มากเลย
หน้าตาแย่มาก ไกอาชอบไหมครับ สนุกไหมครับ
มาแกมา
เอาใหม่เอาใหม่ทีมดิเผื่อจะสนุกขึ้น ดูนิ่งเกิน
ขึ้นมาขึ้นมาเอาปะไปละ เออ
เออขึ้นนี่เขาอยากเล่นอยู่นี่ นะ เดี๋ยวซีรอบนี้น่าจะเป็นยังไง หน้าตานี่แบบ เหมือนโดนบังคับเล่น
ไป
เออ
โอเคไหมแก
แปลกแปลก แปลกแปลก เหมือนไม่มีสติ เหมือนงงอยู่เลย ให้นั่งเฉยๆสักชั่วโมงนึงก่อน ปรับตัวก่อน
นานเกิน
ตอนนี้ยังงงอยู่
จะไปเล่นสไลเดอร์มา
ให้ปรับตัวก่อน
ขึ้นไปสไลเดอร์ลงมา นี่ขึ้นบันไดนี่
กันยงพัดกันยง
สไลเดอร์ไหม สไลเดอร์ไหม
ขยับไปที่กันหน่อยเดี๋ยวเขาจะลงมาแล้ว
เอาละ
อืมไปไป
ไหน
นู่นเดินขึ้นมาแล้วเนี่ย ขยับหน่อยขยับหน่อยเดี๋ยวเด็กจะลงมาแล้ว
ขึ้นครั้งเดียวนะ
ขยับเออนั่นแหละขยับมาแล้วนะ
นี่ก็ได้
อ่ะรอให้เขาปรับสภาพน้ำก่อน ต้องใช้เวลาในการปรับสภาพแวดล้อมสักนิดหนึ่งอ้าวมาแล้ว
อันนี้เดิน
อาคีมาแล้ว
นี่ใครเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ไกอางงอ่ะ ไกอา ไกอากำลังงงอยู่ เฮ้ยไก ขี้หายไปไหนวะ ขี้หาย ขี้หายไปไหนอ่ะ ขี้หายไปไหนครับ
ตามผมเรื่อยๆเนี่ย ตามผมแล้ว
เออสนุกนะเวลาเล่นแล้วเอาตัวเข้าไปใน ในสระสระบอลแล้วก็หายไปเลยเนี่ย
หายไปแล้วอ่ะ
สนุกนะ
เดี๋ยวลองจิ้มวิ่งแบบนี้ป่ะ จิ้ม
<laughs> เอาไหมครับ เอาลูกนี้ไหม เอาลูกบอลนี้ไหมครับ อ่ะพี่กัน จับหน่อยจับหน่อย
โดนวางโดนน้องโอ้โดนน้อง
จับหน่อยไหม
ไกลๆหน่อย
เอา กันยงจับเลยไหมสงสงครามบอลแล้ว
ให้อยู่อย่างนี้แหละ
จับ แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหม
อ้าวโทษเข้าทางนี้ก็ได้
คืออันอันนี้พิสดารพิสดารไปแล้วอันนี้
เอาลงมาเดี๋ยวร่วง
พิสดารเกิน นี่ดูดูไกอาบ้างดิ ไกอาคือคอ หดมาเอ้ยหัวโผล่มาบอลนิดเดียวเอง แน่นิ่งมากแก เอ้ย สุดจะซน
เล่นได้หวาดเสียว
จะหล่นไหมเนี่ย
เล่นหวาดเสียวจริง
จะหล่นไหมเนี่ย
โจหลบโจหลบโจหลบพี่เขา
เล่นหวาดเสียวจริง
ห้ามปามเลยไหม
นี่โอนหรือเซ็นเนี่ย
ห้ามปามเลยไหม
หรือไม่ต้อง
กันจงห้ามปามหน่อยดิ
ไม่รู้
ไอ้กงมาห้ามปามหน่อยเข้ามาห้ามปามหน่อย
ไม่เองไม่ห้าม
เข้ามาเข้ามา เอาลงมาเหรอ ดูแต่ละคน แต่ละคนอากงมาห้ามปามหน่อยดิ อากงมาห้ามหน่อยดิ
โจไม่ไม่ขึ้นทางนี้ ถลายลงมา
ดูดู ดูสิ ดูสิ อาคิเจ็บป่ะเนี่ย
ไม่เจ็บ เจ็บก็บอกไม่ได้ว่าเจ็บ
อาคิ ลงทางนี้สิลงทางนี้ลงทางสไลเดอร์ดิ อันนั้นไม่ใช่ทางลง อันนั้นไม่ใช่ทางลงลงทางสไลเดอร์
ดู ดูลูกดูน้องแกดูแต่ละคน
ไม่ เอาไม่ใช่
อายาก
เออใช่ <laughs> งง รู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดไม่ใช่มีกระดูกบอลจะเจ็บ
ฮะ
รู้ใช่ไหมว่าถ้ามีบอลจะเจ็บ
ไม่แน่นะเพราะข้างล่างเขาปู ปูพรมอยู่อะ
ปูพรมไหมเหรอ
ปู
อ๋อเหรอ
ไม่มีใครมาสไลเดอร์เลยอะ
ไม่มีใครไม่ใช่มีเฉพาะสักเฉพาะสามฮาแต่ลง ลงแบบว่า ตกตึกเนี่ย ซนเกิน ซนเกินซนเกิน แสดงว่าเล่นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยนะ ดูเคอาร์ดีกว่าเคอาร์ครับทำอะไรครับ
แต่เขาเพลินเขาอยู่แหละ
ทำอะไรครับเคอาร์
เขาก็ดู เขาก็เพลินของเขาอยู่
สนุกมาก ไปดีกว่า นี่หลานๆก็โดดลงมาจากสไลเดอร์แบบไม่ได้ผ่านสไลเดอร์นะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรหรอก
ขาหักมันหมดแล้ว
<laughs> โดดแบบว่าจากข้างๆอะ
ขาหักมันหมดละ
มัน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 ขึ้นมาแค่นี้เอง ก็
นี่ขาหัก ไปห้ามเลย
คือห้ามตอนนี้ก็คือเล่นมาตั้งแต่ตอน
ได้ตั้งแต่มา
ตอนแรก ห้ามไม่ทันแล้วไม่ได้ดู
มันมันโดดกันทุกคนเลยอ่ะ
อิ่มมากแล้วก็เหนื่อยด้วย
เหนื่อยเพราะเด็ก
เหนื่อยดูเด็ก
ชายสี่มีเกี้ยว เออมีหลานสี่คนหลานชายหมดเลย
ตอนเล่นไม่เหนื่อยหรอกขำๆ
สนุก
สนุกอ่ะร้านอาหารบรรยากาศดีมากเลยดู
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างจ๊ะ
รสชาติอร่อยค่ะ
โอเค ชอบอะไรหรอ
ชอบโกยซีหมี่ฮ่องเต้
เออ
ลิปอายย่างจิ้มแจ่ว
ชอบพิซซ่าอร่อยดี
เออมีพิซซ่าหอม
เด็กๆถ้าน่าจะชอบกินพิซซ่ากัน
กรอบ พิซซ่าชีส
พิซซ่าพิซซ่าห้าชีส
สั่งสองถาดเลยอ่ะสองถาดใหญ่ๆอะเด็กกินกันใหญ่เลยสี่คนชอบทุกคน
อืม ตอนนี้เด็กหายหมดแล้ว
เด็กเด็กไปเล่นสนามเด็กเล่น
เด็กหายแล้วจ้า อ่ะไปกลับ
บาย
บา ย ไป ไปดูปลากัน อ้าวหลับยังครับ ฮาคิแกหลับยังอ่ะ หลับหรือยังเอ้ยไม่ต้องจิ้มตาน้อง
ห้ามโดนหน้า
ดูเฉยก็พอ
ห้ามโดนหน้า
ไม่ต้องจิ้ม
ห้ามโดนหน้าห้ามจับหน้า
ไปไปดูปลากัน มีปีปลาอะไรเหรอเธอ เออ ปลาปิรันย่า ปลาทังก้า
เอาทั้งที่นี้ก่อนค่ะ
ไอ้นั่นไม่ได้ยิน
ไม่มีเงินครับลูก ไม่มีเงินต้องรอเงินก่อน
มานี่มา
มีเงินเหรอ
ให้ดูเหมือนกันหากัน
มีพกเงินสดด้วยเหรอ
มี ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในยุคไหนก็ตาม
เอาเงินก่อน เงินก่อน
มันก็ต้องมีฉุกเฉิน
มาดูอาหารปลา
ประเด็นคือแบงค์ยี่สิบ ไม่มีเลย
ค่ะ
แบงค์ร้อยได้ไหม
ลืมมือถือ
จ่ายที่ไหนอ่ะ
ดูแบงค์
เอาใส่ถุง
แบงค์ยี่สิบไอ้ไม่ปีมากี้มากี้
อ่ะ นี่ มันต้อง
เราเรามีแบงค์ยี่สิบด้วยเหรอ
เยอะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรแบงค์ยี่สิบ
ยายมีเชื่อสิ
เธอก็มีแบงค์ยี่สิบยูโรป่ะ
ได้ ยายมีแบงค์ยี่สิบอ่ะ
เดี๋ยว ให้อาหารปลากันจ้า แถมท้ายด้วยการให้อาหารปลา
พาเขาไปดูก่อนพาเขาไปดูก่อน
ปลาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นมันเห็นง่ายกว่า มาทุกคนลุย ไปเลยไปเลยเด็กๆไปเลย
สะดุดอะกุงซอย
ไปเลยจ้าเด็กๆไปเลย สะพานไหนครับสะพานไหน ทำไมเด็กชอบให้อาหารปลา
ก็คือปลา เฮียอยู่ไหน
นี่แหละนี่แหละนั่งดูได้ นี่ตัวเล็กหน่อย
เฮ้ยไก่ๆจังกระเป๋าเนี่ย หมุนเหรอ
เด็กๆเอาปากแกให้
เดี๋ยวไปถ่าย ไหนให้ให้ยังครับ เฮ้ยปลากี่ตัวเนี่ย
เอาปากแกให้
เยอะมาก ร้อยตัวเลยเหรอ
เอา ไม่เอาปากแกให้เหมือนกัน
ปลาเยอะมากเลย
ไว้วางไว้ฮะ เฮ้ยหมดเลยเหรอ
หมดแล้ว
ไม่หมดเร็วจัง
ไม่เป็นไร
เด็กๆเอาเอาเอาถุงมาให้ป้าป๋าไม่เทลงพื้นลูก
ถ่ายรูปหมูกันหน่อยสิ
ใครถ่ายให้อ่ะ
เอาป๋าแกะให้
เดี๋ยวให้ปลาเสร็จ
เฮ้ย ตกใจนึกว่าใครมา
ค่อยๆให้ก็ได้
เขามาลงกันตรงนี้
นะเขาป๋าแกะให้อ่ะ
ขอเปลี่ยนมุม อ่ะเอาถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปจ้า
บ้านเราอ่ะ มีปลาหางนกยูงสิบสามตัว ใช่ป่ะ
มีใครตั้งนานแล้วไม่เห็นจะพ้องเลยเนี่ย
เปลี่ยนถุงใหม่แล้วก็
อ๋อ